น้ำแดงเอาพรเจ้าปู่เรายัดใส่จุร่องน้ำเงินตอนนี้เอาท่านผู้ชมผู้เชียร์เอ้ยหลังจากฟังท่านนายกชูคำดูไปแล้วมาชมมาเชียร์เรือคันไปมาชมมาเชียร์เรือคันไปตอนนี้ใครใครจะอยู่ใครจะไปนางสาวรุ้งแสงแล้วก็เจ้าปู่หนองยาไซ หนองยาไซอยู่ในร่องน้ำเงินนางสาวรุ้งแสงอยู่ร่องน้ำแดงตอนนี้เอาแล้วว่าอาลูต่างคนต่างไม่ยอมเที่ยวนี้ว่ายังไงใครจะอยู่ใครจะไปใครจะเป็นผู้ว่าใครจะเป็นนายอำเภอเอาใครจะเป็นจ่าเข้าว่ากันเข้ามาบทบี้ขยี้กันเข้ามาเรื่อยตามมาเรื่อยไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครแล้วพันผู้ใหญ่เออดูไป
โอ้ยนะครับตอนนี้นะครับระยะนะครับหนทางยาวไกลซะเหลือเกินยาวใจซะเหลือเกินนะครับพี่น้องครับเพราะว่าแต่ละลำนั้นแต่ละลำนะครับทำการแข่งขันคนละเที่ยวแล้วคนละเที่ยวแล้วนะครับแรงตอนนี้เริ่มถดถอยเริ่มถดถอยนะครับแต่ก็ไม่หยุดไม่ย่อไม่ท้อไม่ถอยนะครับในการฝีพายเอาฝีพายตอนนี้สามสิบฝีพายนะครับว่ายังไงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงนะครับตอนนี้นางสาวรุ้งแสงนะครับเที่ยวก่อนนั้นนะครับแพ้ไทยวัสดุมาเที่ยวนี้ว่ายังไงเที่ยวนี้ว่ายังไงนะครับสู้ไม่สู้สู้ไม่สู้พอจะปูหนองยาไซนะครับเที่ยวที่แล้วเอาชนะแก้ววัสดุมาว่ายังไงเที่ยวนี้ว่ายังไง
มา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 น้องสาวลูกแสงน้องสาวแสงขอแก้ข่าวน้องสาวลูกแสงมาแล้วชนะมาหนึ่งเที่ยวแล้วตอนนี้ว่ายังไงเอาว่ายังไงเจ้าบัวบนเจ้าปู่หนองยาไซว่ายังไงเอาจะจะตามมาเนี่ยหนีได้หรือไม่ได้ตอนนี้เอาใกล้เข้ามาใกล้สัญญาเข้ามาแล้วก็แล้วก็ไป เรือพัว
รักขาวเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
โอ้โห